ถ่ายคลิปนะ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนก็สวัสดีคุณอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เรากำลังแต่งคันห้านะครับ เตรียมรับรถนะครับ
เออขันห้าเรียนอยู่อะไรนะ
เตรียมคันห้า เตรียมรับรถนะครับ จริงๆที่เราไปซื้อรถก็ไม่ไกลนะโดนใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆครูติ๋วก็ไปเลือกสีไปดูรถเฉยๆนะครับ เพราะว่าเบียร์ก็ดูไม่เป็นนะครับ ก็ให้พ่อกับแม่ขับมานะครับผม ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ เอาคุณยายแดดก็ออกอยู่ แล้วก็วันนี้เราก็มีนัดตัดไหมของครูติ๋วด้วยนะครับ
เจ็ดห้ามัน
อืม นี่ขันหา
หลวงแม่
มาหามา
มันเอาตีถึงเทวา
โอ้ มันโคตรก็เฝ้าครับนี่
แม่ดอกไม้อยู่กับหรือ ไม่ทำไม
นี่พนักงานเฝ้าอยู่นี่ มาแล้วครับ รถคันใหม่เรามาแล้ว นี่แม่นี่ จอด จอดข้างหน้าไปพูดก็ได้ หันหน้าเข้าบ้านเทียงรถเนาะ จอดหันหน้าเข้าบ้านเนาะ อืม จอดนั่นนะแม่
นะ
อืม หันหน้าเข้าบ้าน
เดี๋ยวก่อน
กำลังเตรียมคันหารับ ที่จอดน้ำกันแล้วมารับน้ำกันแล้วมาละ
เออถามพ่อกำลังกินแล้วแม่ออกมาก่อน
อ้าวมา
เออ พูดอะไรมาพูดนะ ไม่พูดมาหรอก
ได้เอามาแล้วเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้มันแบบประตูเลย
บ่บ่ แต่ไปไปหน้าบ้านมา ไปเอาบินไก่ ไปจอดนี่วะจอดนี่เนาะ พี่จอดข้างเฮือนดีฮะ จอดนี่จึงให้ลูกกับเฮือนกันจอดนี่หันหน้ามาดีกว่าเนาะ นี่รถคันใหม่ของเรานะครับทุกคน นี่นะครับ เปื้อน
พ่อมาที่ระเบียงนี่
เออเปื้อนขี้ตมเลยนี่
มาหนีนะคะ
อืมอ่าทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกลับรถก่อนนะครับ นี่รถพ่อก็มาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ วันนี้เราซื้อสองคันเลย ที่รับไปเนี่ยแต่งแต่งคันหาไว้แล้ว อืม ตอนนี้เราก็มาแล้วนะครับผมนะฮะ รับรถคันใหม่กัน ก็เดี๋ยวผูกสายสิญจน์
นี่นี่ สีนี้ของน้องกัดจังนะคะ นี่ของน้องกัดจังสีนี้นะ
คุณยิ่งไงแต่ครับ
เออไม่ยิ่ง นี่
ไอ้ขาดขึ้นนี่ขาดขึ้นหรอ
หนึ่งเก้า สวัสดีทุกคนนะคะคุณคุณ นะคะ โฮมโฮมนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่น <coughs> วันนี้พ่อบุ๋มก็ทาง ทางรถคันนี้ค่ะ น้องกระจังก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะน้องกระจังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เดี๋ยวพาขึ้นไปหาน้องกระจัง เดี๋ยวจะเอาฝ้ายไปผูกน้องเอาให้พ่อบุ๋มผูกไปผูกแขน น้องกระจังด้วยเพราะว่าวันนี้เป็นพระนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่แหม่มนะคะ พร้อมกันสองคันนะคะพร้อมกันสองคันเลย บ่มีรถขี่ รับขวัญมาน้องกระจังก็มาแล้วน้องกระจังก็จะมาแล้ว อืมน้องกระจังก็จะมาเอาแล้วน้องจังจะขี่คันไหนเลือกเลย ใส่คอเลย ใส่คอ เออใส่คอเลย ใส่ดูวะ
เดินทางรับรถคันใหม่
เออเออต้องให้ก็ได้เออได้ เอาไหมน้องกระจังเอาสีไหน
เร็ว
เออ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อเอารถไปให้นั่ง
สีเขียว
เดี๋ยวขึ้นทางบนมาให้นั่ง
เอ้ยเด้อ
ไปแล้ว
น้องกันจังเด้อขั้นนี้เด้อลำลำรวยๆเลย
เออของน้องกระจังนะคะ
มีทั้งเงินทั้งทองน้องกันจังนะครับอันนี้นะ
น้องกระจังขี่รถ ขี่รถกระทะไปขายได้นะ
ของน้องกันจังเด้ออันนี้ของ อันนี้ของของผมเด้อ
ของน้องผมวันนี้
สองคัน
ของผมเด้ออันนี้นะของน้องผมเด้ออันนี้ น้องกันจังจะมาขี่รถไหม
สู้ไปห่มหมดเลย
ตัวเขาคนแต่ตัวเขาสั่งบ้านเลย
เอาผ่าปกมาหมดเลยผ่าปกกระเท้ามา ล่มเลย
โลกพันยูติสอัน ปูซื้อมาแล้วปูซื้อมาแล้ว เอามาแล้วกันแล้วก็ใช้แม่แหม่มดูนะคะ
โอ้ นี่ เดี๋ยวเอาเงินไปไว้ก่อน โอ้ย
จังโอ้ย
รับเรียบร้อย รวยๆ เงินกับเพื่อนเบิดแล้วไปซื้อของอะไรมาเนี่ย เพื่อนไปเลยนี่แล้วก็เสร็จแล้วนะคน ปึ๊บปึ๊บมันก็อยู่นอกก่อนนะแล้วค่อยเข้าไป
เพื่อนเพื่อน
หลังจากรับรถเสร็จแล้วแม่กับพ่อมาผูกแขนหลาน
อ่าบ่มาปวดผูกแขนให้ไหม เออ
แกน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ เออหากคนนี้ดีกว่าเข่าเด้อ
มันจะบ่โฮมเด้อวะ
เออ ก็จะ กินแล้วก็ยืดแข้งยืดขาเอ
ก็เป็น้
ยดงแดงดงแดงกันเลย
ก็ ให้ใหญ่เพียงฟ้าบ่เคยเลยก็เฮ้ยให้สูงเพียงฟ้าให้ใหญ่อะไรก็เฮ้ย
อย่าขี้ให้เด้ออย่าขี้ดื้อเด้อ
เหนียวเท่าฟ้า
เออเออ
อืม
เออ
แข่ง
นะ
อันแข่งกาเข้าตะเวนเหรอวันนี้
อย่าขี้ดื้อเด้อ
ไปเว่าคืนไหน
บอกว่าถึงให้ใหญ่เพียงฟ้าให้เป็นคู่เป็นคันให้เป็นเป็นหมอเด้อ เป็น
หมอลำซิงเลย
เป็นอัน
ยังวะ
เป็นหมดเป็นหมด
ถ้าอยู่เรากินอิ่มแล้ว
หมอลำซิ่ง
เป็นหมอเป็น
เราชินิ่ง
เหรอ
นิ่งให้เรียนได้อิ่มนะ
หมอลำซิ่งวะเนี่ยเดือดื้อ
บ่เอาเนาะเป็นหมอลำซิ่งเนาะยายคานไปตาม
ดื้อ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  ดื้อดื้อ ดื้อ
ต้องเอาแบบลิซ่านะลูกนะ แม่จะได้สบาย
ดื้อดื้อดื้อ
ให้ใหญ่ง่ายๆให้ใหญ่ไว้ลูกเด้อ เป็นเจ้าคนนายคน
จักมือแล้วว่าฮอดสิบมือบ่
อืม
แปะมือนี่โอ้ยจะ
อืม
เป็นเจ้าคนนายคน
ใส่
เออมันก็ยังไงบัดนี้
เด้อแม่มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงญาติเลยนะ
กินนมผงหน่อยไข่ลึงลึงอยู่ดีก็ปานอยู่วันใหม่พุ่นแหละ
นะ อืม อืมดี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 คันแขว
บ่มีหอดคอมีวันใหม่ อืมนั่นแหละอุ้ยยุย อุ้ยยุย
อุ้มให้ได้ยัง
เอื้อมมา
อุ้มได้แล้ว
อุ้ยยุยอุ้ยยุยว้าวอ๋ออ๋ออ๋อตัวตัว
มันแข็งเลยจังเลยมือแรกมือแรก
โอ้ยบ่เอาผ้าห่มห้องนี่พระมาห้อง
ตัวตัว
เดี๋ยวพระมาห้อง
อืม คันเขียว
อืม
น้อยไปบอกบอกน้อยโพดเอาผ้านี่น้อยมาในพอแดงแดง
เอาเอาพื้นพื้นบางมาออกธรรมดานะ
หืม มันสิรับไปบ่
อิ่มแน่
อิ่มแล้วมันสินอนต่อแล้วบ่
อี
อืม
จะอือออกๆเนี่ย
คาราเลอร์ได้คาราปาดบ้าทำได้
อืม
เอาแบบนี้รถเอาแบบนี้เลย ฮ้อน
เอ้า ยกขึ้น
ใครอยู่มันมีพามันเอาง่าย
อืม
อืม
มาของเราอยากมาหลังมาของเรา
งอกก็ได้
อืม อืม
อาติ้วมาผูกแขนลูก
อืมอืม เออเออเออ
ว่าข้างในก็ได้
มังคุดมังคุดเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างในก็อันอัน
เออน้องสิตื่นน้องสิตื่น
อีสาได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างในก็อีสาได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมังคุดเดี๋ยว
นะคนนะ
อืมอืมฝั่งเลยทางได้ก็ได้
มันก็อยากรู้ว่าเอสคือกัน
อืม
อ่าฝั่งซ้ายฝั่งขวา
คอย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 
อื
ไปคนนี้ดีกดเข่าบ่เห็นความเลย
ม
เจ้ามาห้อง
เจ้าบ่โฮมเด้ อให้ตัวให้เศร้าให้ไว้ไว้
เฮ้ยตอบตอบไว้ จักมือใช้มือลน
เอามาปูตุก ทำตากับ
จักมือ สิบมือบอกหรือจักมือ
ทำตาแตกแตกมือเจ็ดมือ
บอก
เนี่ยแต่ปูรถไว้กีตา
เอออีกสองสามมือก็ลนที่สั่น
อืมนอกกระโดดแห่ครับ
ไก่แล้ว
แห่เลย
มังโคดมังโคด
ปูรถแล้วก็แห่เมื่อกี้มือกับเพ้อแป๊บเดียวกระโดดเลย
แห้งเด้อ แรงถือเลขลาปูแรงเด้อบอกเลขลาปูเด้อ
โอ้เลขอะไรเหรอเลขอะไร มันเรียกเรียกแล้วเนาะหาหาเม็ดเขาให้กำ
เออ
กำมือท่านเม็ดทำมือ
โยมังโคดมังโคด
หาเม็ดเขาให้กำวะ ไม่แต่ปูมันจะจบไปหาเม็ดเขาให้ร้านกำ
เออมันกินแหละเออเนาะกินเลยเออ
รักกินแต่ละนะลูกนะ
มานับเลขให้แน่วะ นับเลขให้แน่
นับเลข
เออนับเลขเด้อ
นับแล้วไปซื้อเลข
มาทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับวิวด้วยเด้อทุกคนสวัสดีครับ
ถือเลขเด้อ
สี่หนึ่ง